กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Nattatiwut นะครับ วันนี้ก็ จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น อี พี ที่ห้าครับผม วันนี้ก็จะทำทางลงครับ แล้วก็ ทำเป็นแบบว่า hopper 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 แล้วก็ใส่หีบไปครับผม แล้วก็ทำจะเป็น ผมจะทำที่ปั๊ม spawn monster ผม ฉบับ Nattatiwut นะครับ ไม่รู้ว่า ไปลอกเลียนแบบใครมาหรือเปล่า แต่ผมคิดเองครับผม ถ้าลอกเลียนแบบใคร ถ้าลอกเลียนแบบใครก็ต้องขอโทษนะครับ โอเค อย่างแรกต้องทำ hopper ก่อนครับ เฮ้ย ผมลืมเปิด เปิดเพลงอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เปิดเพลงแป๊บนึงครับ นี่ เราต้องมีเพลงครับผม มันจะได้แบบว่า จะได้แบบว่าไม่ต้องเหงาครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม hopper ผมว่า hopper นี่สองอันเลยดีกว่าครับ อย่าไปเสียดายเลยครับผม เดี๋ยวหา หาใหม่ได้ครับ โอเค ต่อไป มา อุ้ย มันอยู่ข้างในนี่หว่า อาหารแล้วก็ไม่ค่อยจะมีครับผม ถ้าผมเงียบๆผมก็ต้องขออภัยนะครับผม ผมจะพยายามพูดไม่มากนะครับ เดี๋ยวจะรำคาญกัน <laughs> โอเค ลงตรงนี้ไปครับ ตรงนี้แล้วก็ ถ้าพูดถึงตามความจริงนะ เราต้องลงไปตรงนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้ครับ นี่ครับผมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราขุดเจาะลงไปข้างล่างครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วขุด ลงไปข้างล่างครับ นี่ครับผม เราต้องเจาะ เป็นขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราต้องไปกะ กะระยะก่อนครับว่า ว่า ว่า ว่าจะเอายังไงดี ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครับผม เห็นนี่ปุ๊บ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ขุดข้างบนตรงนี้ครับ โอเค พอดีเป๊ะครับผม จากนั้นเราก็ เอาน้ำไหลมาตรงนี้ครับ เฮ้ย มันถูกหรือเปล่าเนี่ย ผมขออีกสักบล็อกนึงดีกว่าครับ เผื่อว่าซอมบี้อะไรมันติดข้างบนครับ โอเค ประมาณนี้ผม มันตกลงมาปุ๊บ มันก็จะได้ไหลมาตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะฆ่ามันได้แบบสบายๆครับผม โอเค เราขุดข้างบนนี้ไปก่อนครับ ก็ทำเป็นทางขึ้นตรงนี้ เออ ทำให้มันสวยงามครับผม จากนั้นก็ใส่ทอดไปก่อน เราต้องวางเป็น hopper เลยเนาะ เออ ขุดแบบไกลๆเลยก็ได้ครับ มา ต่อไปก็ต้องวางเป็น hopper ข้างล่างตรงนี้ดีกว่า ก่อนเราจะวาง hopper ผมเรามา วางหีบก่อนครับ โอเค อันนี้ปิดตรงนี้ก่อน โอเค ผมก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ hopper วางเลยครับ ปรับ นี่ไง จากนั้นเราก็ปิดด้วย เดี๋ยวเราทำอันนี้เลยครับ crafting table ทำทางขึ้นครับ โอ้โห ทางขึ้นนี่ สุดติ่งอะ เนี่ย แม่งพากูไปโผล่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย เอาแล้วไง มั่วแล้วกู เอาละ เอาละ คือผมว่าผมขึ้นทางนี้ดีกว่า เราใส่ทอสตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแม่งมี spawn monster เกิดมา ให้เกิดแต่เฉพาะข้างในนั้นก็พอครับผม ห้ามเกิดข้างนอก เวลาเราก็ปิดด้วยดินครับผม จากนั้นก็ ขุดอันนี้ไป โอ้โห เป็นทางขึ้นทางลงอะไรที่แบบว่า กระจอกมากๆเลยครับ เอา โอ้โห ตั้งแต่แรก อ๋อ ตอนนี้ไง จะได้เป็นประมาณนี้ครับผม <coughs> ขอทอดกันเลยน้อง โอเคครับ แล้วก็ เอา Crafting Table ครับผม แล้วก็ใส่เป็น slab ครับ slab ปิดตรงนี้ไป ผมว่าชั้นหนึ่งมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ รู้จะเอาอย่างนี้ดีครับผม ผมว่าอย่างนี้อย่างนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว แล้วก็ ข้างบนเราก็ใช้เป็น cobblestone ครับในการปิด ปิดเพื่อไม่ให้มี monster กระโดดมาได้ครับผม เอ๊ครับ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ทุบเลยครับ นี่ เหลือแต่ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ใส่ท่อตรงนี้ไปครับ จากนั้นขึ้นไปข้างบนก่อน ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ทางขึ้นโอ้ยสัตว์เอ้ย นี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทุบท็อตตรงนี้ก่อนครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ โอ้บนหัวนี่ก็ยังมีครับ เอาแล้วไงแม่งมาแล้วไง โอเคครับผม แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งเลยครับ เอาไงดี เราไม่ลงตรงนี้ดีกว่าครับ ผม ตรงที่มันดีกว่านี้ดีกว่า ไม่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ครับผม โอเค ไปก็ทุบอันนี้ทิ้งไปครับ โอเคผมเสร็จก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับ ฟาร์ม spawn monster ครับผม เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆอ๋อเป็นไฟของอันนี้ครับ โอเคครับ เสร็จกันไปที่เรียบร้อยครับผมสำหรับฟาร์ม spawn monster อัด จะไม่อัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปลง Nether ครับ เพื่อ ไปหาแมกมาครับผม นี่ก็ทดสอบดูได้ครับผม เพราะผมจะเอาแมกมามาใส่ตรงตรงนี้เนาะ ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้านั้นแล้วก็ เออช่างแม่งเถอะเดี๋ยวค่อยหาวิธีคิดใหม่ครับ แต่รับรองครับผมว่าอัตโนมัติแน่นอน นี่ครับผม เราก็ตีมันเรื่อยๆครับ แล้วก็ปั๊มเลเวลเราได้ ปั๊มเนื้อเน่าเราได้ผม เผื่อว่า เอ็น พี ซี มันต้องการเนื้อเน่าครับ โอ้โห เราแบบผมเราแบบคิดแผนหลายอย่างครับ โอเค นี่ผมก็เป็นของที่เราได้นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ครับผม ของที่เราได้เอามากินแม่งครับ นี่ก็เสร็จการเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับฟาร์มปั๊ม spawn monster นี่ครับผมที่เราต้องการ slab เพราะว่าอะไร ไอตัวน้อยนี่ไงครับ มันไม่สามารถข้ามมาได้นะ ตามที่ผมคิด เพราะว่าตัวมันเตี้ยครับผม โอเค ธรรมดาแล้วครับ ก็เสร็จกันไปที่เรียบร้อยผมสำหรับฟาร์มปั๊ม spawn monster ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเลยก็แล้วกันเนาะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม เดี๋ยวผมค่อยมาปั๊มนอกรอบครับ โอเค เอาแล้วไงกูลืมทางลงทางขึ้นแล้วไง นี่ครับผมตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวเรา ขุดเหล็กก่อนก็แล้วกันเนาะ เหล็กขาดแคลนมากๆครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้กันก่อนก็แล้วกันเนาะ โอ้โห ไม่มีอะไรครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอเพชรเลย ถ้าเจอเพชรสัก อันนึงนี่ถือว่าจะดีมากเลย กูขอที่ ขอ ขอ ขอที่ ที่เธอ ขอที่เธอ เออ มา โอเคเรามาขุดเหล็กกันก่อนเลยครับ เมื่อกี้ผมเจอเหล็ก หรือว่าอยู่อยู่หน้านี่ เอ้า กูไม่เจอเหล็กเหรอวะ เอ้า กูก็นึกว่ากูเจอเหล็ก นี่ไง โอ้โห งงไปเลย เมื่อกี้เห็นเหล็กอยู่แล้วเหล็กหาย ไอ้บ้า วันนี้ก็เป็น วันนี้ก็เป็นวันวันเสาร์นะครับผมที่ผม ได้อัด อัดคลิปนี้ไป วันนี้เป็นวันเสาร์ตอนเช้าผมก็ที่ วันนี้ก็อัดตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับผม เพราะว่าวันนี้เป็น เป็นวันหยุดของผมครับ ไม่รู้ว่า แม่จะขึ้นมาตามหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นดูครับ โอเค ประมาณนี้ผมมืดครับตอนนี้ เรานอนก่อน สายเหลืองครับผม โอ้โห เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ สำหรับ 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 ฟาร์ม spawn monster กึ่งอัตโนมัติครับผม เพราะว่ามันยังไม่อัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจ Nether อี พี หน้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาให้ฟาร์มให้อาหารดีกว่า ขยายครับผม โอเค เราวัวมันคงต้องการแล้วล่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมอาจจะแบบว่า แบบว่าอาจจะไปหาเพชรหาอะไรนอกนอกรอบครับผม หรือว่าไม่เอาดีกว่า ถ้าเกิดหาหานี่เดี๋ยวมันอาจจะดูดูน่าเบื่อครับผม เดี๋ยวผมหาหานอกรอบดีกว่าครับ ให้คลิปหนึ่งมันมันได้ตื่นเต้นตื่นเต้นสนุกอะไรซะหน่อย เดี๋ยวเผื่อว่าคลิปนั้นเราหาเพชรไม่เจอก็ลงถ้ำแบบว่าเปล่าๆอย่างงี้เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อครับผม เราไปหาเพชรนอกรอบดีกว่าเนาะโอเคครับ ตอนนี้ก็ ตัด ฟาร์มข้าวไปเรื่อยๆผมเดี๋ยวเราเอาไปให้กับ วัวกับแกะครับผม ซึ่งไก่นี่ผมยังไม่ได้ทำฟาร์มไข่อัตโนมัติเลยครับ เดี๋ยวเราคงต้องต้องได้ทำกันสักวันหนึ่งละ แต่นี้เราให้อาหารไก่กันก่อน โอเคโอเค ต่อไปก็เป็นแกะกับวัวครับ ให้แม่งสามคนเนี่ยแหละสัตว์ โอเคผม ปับ ปับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มึงบ้าเปล่าเนี่ยสัตว์ อืม มึงมาได้ยังไง ใครเอามึงมา บอกกูทีดิเออ โอ้แม่งมาได้ยังไงครับผมตกใจหมดเลย นี่เดี๋ยวเรามาให้กันแถวๆตรงนี้ครับ นี่วัวเต็มเลยครับผม นี่เรามาให้วัวหนึ่งตัวนี่ เราจะมาขยายวัวในเกาะผมแบบว่าเยอะๆกันแล้วค่อยมาฆ่ากันทีเดียวครับ โอเค ตั้งแต่เปิดเพลงแล้วแบบว่ามันดูไม่เงียบไงครับผม โอเคประมาณนี้เราใส่ประมาณนี้วัวมานี่ วัวมานี่ วัวมาวัวพ่อดิวัวครับผมวัวพูดผิดครับโอ้โห ใส่ใส่ไปก่อนครับ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน อยู่ไม่อยู่กูใส่ไปก่อนแหละ นี่ไงเหลือแต่หมูครับผม เหลือแต่หมูโอ้โหเกาะนี้คือแบบว่ามีสัตว์ทุกตัวครับยกเว้นม้ากับลาครับผม ถามว่าดีไหมที่มันมีสัตว์ทุกตัว ก็ดีแต่ก็ มันก็ไม่มีหมู่บ้าน N เอ็น พี ซี ด้วยเนาะอยากได้หมู่บ้าน N เอ็น พี ซี เหมือนกันครับ ให้ไปถึงแม้จะอยู่ตัวเดียวกูก็ให้เหมือนกัน นะครับผมมีวัวอยู่ฝั่งมีมีวัวอยู่ฝูงตรงนี้ครับไป โอเคโอเค ประมาณนี้ครับ อือหือ ไหนๆก็มาตรงนี้ครับเราตัดต้นไม้กันก่อนก็แล้วกัน โอเคครับ ใครที่ดูคลิปผมก็อย่าอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม เน็ตที่บ้านไม่ค่อยดีครับผม อาจจะได้แต่อัดคลิปครับ คือถ้าเกิดเน็ตบ้านผมดีไปแหละอาจจะ stream Minecraft หรือว่า stream FIFA อะไรอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ใครที่ดูคลิปผมก็ อยากให้ผม อยากให้ผมอะไรนะ อยากให้ผม แลกเปลี่ยน วี วี ไอ พี หรือว่าตีบวกอะไรก็ ใต้ใต้เฟซบอกบอกบอกมาทางเฟซผมได้ครับผม เดี๋ยวผมเอาเฟซผมลงใต้ใต้คลิปนี้ครับ ว่าผมรับรับตีบวกรับแลกเปลี่ยนรับรีวิว ไอ ดี ได้ครับผม โอเคนะ โอ้ยอยู่นี่ยังไม่โตอีกเหรอวะ ตอนนี้ก็เดินอะไรไม่ได้ เอาไปเอาเนื้อเน่าก่อน โอเค โอ้โห แม่ขึ้นมาตามเมื่อกี้ครับผม โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ถ้ามีเสียงแม่ผมก็ต้องขออภัยนะครับผม แม่ขึ้นมาตามครับ โอเค มา เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็พอแล้วครับ มาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย เจ๋งดีครับผม เนี่ยเราก็ใส่ไปเรื่อยครับผม เพราะเดี๋ยวอ้อยมันก็ต้องได้ใช้งานอยู่แล้วครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถาง ถางตรงนี้ดีกว่านะให้มันแบบว่าสวยงาม แล้ว อี พี หน้าเราก็จะไป โลกนรกกันครับ ช่วย โลกเนเธอร์กันครับผม โอ้ โอ้ อย่าเพิ่งตาย โอ้ my god โอ้ holy fuck shit fuck โอ้โห ตายแล้วกู เหี้ยของกูไปหมดเลย ของกูมีอะไรบ้างวะเนี่ย บอกเลยว่าของผมไม่มีอะไรนะชุดเกราะ ดาบ ขวาน โอ้โห ของผม โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวต้องนอกรอบผม นอกรอบเดี๋ยวผมไปหาของอย่างอื่นละ นอกรอบเดี๋ยวผมจะไปหาเหล็กหาเพชรอะไรครับผมนอกนอกรอบ เดี๋ยวเราก็ เศร้าเลยครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ต่อไปผม อี พี ต่อไปนี่ ของผมจะโหดมากๆครับ แล้วก็จะไป เนเธอร์กันนะครับผมก็ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมก็กลับสวัสดีครับ